สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปชมนะครับไม้มงคลหรือว่านมงคลนะครับที่มีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับหากใครมีปลูกไว้จะดวงดีดวงเด่นทางทำมาค้าขึ้นนะครับทางทำมาค้าขายดีนะครับถ้าใครมีปลูกไว้บ้านเรือนนะครับคนที่ปลูกที่เลี้ยงว่านชนิดนี้นั้นนะครับมักจะถูกหวยอยู่บ่อยๆนะครับ นะฮะต่างก็มีเรื่องราวเล่าขานกันมานะครับถึงว่านนี้กันอย่าง นะครับ อย่างมากเลยนะครับในอดีตนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับคุณผู้ชมนะอยู่กับบรรยากาศยามเย็นครับกับแทนคุณว่านไทยนะครับวันนี้พาไปชมนะฮะ นี่นะครับว่านที่ว่านั่นก็คือนะครับหากใครนะครับ พบเห็นหรือพบเจอนะครับต้นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับให้รีบนำมาปลูกได้เลยนะครับนะฮะ ว่านนะครับเขาคือว่านชั้นดีนะครับว่านเทพบุตรหรือไม้ใหญ่แย้นะครับต้นกำเนิดมาจากทาง ภาคอีสานก็มีทางประเทศลาวก็มีในอดีตนั้นในป่าเนี่ยพบเจอได้บ่อยนะครับนะฮะ เราผู้มีวิชาอาคมครูบาอาจารย์ต่างก็นำมาเป็นคำเป็นของดีนะครับโดยใช้ลำต้นนะครับตัดเป็นท่อนนำมาปลุกเสกเป็นตะกรุดเครื่องรางวัตถุมงคลสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายทำมาหากินตะกรุดชนะจนของหลวงพ่อนะครับต่างๆที่โด่งดังในอดีตนะครับหากใครมีไว้ครอบครองก็จะเป็นสิริมงคลนะครับทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายดีนะครับ ว่านเทพบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะครับมีมาตั้งแต่สมัยชาวล้านนานั่นแหละครับนะฮะทางเชียงใหม่ก็จะมีเป็นสายครูบาอีกครูบาหนึ่งทางภาคอีสานก็จะเป็นสายวิชาอีกครูบาหนึ่งนะครับนะฮะอาจารย์นะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนมากปัจจุบันก็จะพบเจอได้ทางฝั่งประเทศลาวนะครับก็ยังมีพบเห็นตามภูเขานะครับแถวเชียงใหม่แถวภาคอีสานก็จะเป็นภูวัวนะครับนะฮะก็ยังพบเจอได้อยู่นะครับแต่จะแพร่หลายทางประเทศลาวตามฝั่งแม่น้ำโขงนะครับมีความเชื่อนะครับว่าว่านชนิดนี้มันแปลกนะครับนะฮะ แปลกตรงที่มันเกิดตรงดินทรายนะครับทรายที่เขาใช้ก่อสร้างที่เขาดูดขึ้นมาขายนะฮะที่มาใช้ก่อสร้างนะครับเราจะพบเจอต้นนี้ตามริมแม่น้ำโขงนะครับถ้าจะให้ดีนะครับว่านชนิดนี้นะครับไม่ว่าจะพบเห็นที่ใดก็ตามแต่นะครับแต่จะให้ตรงตามครูบาอาจารย์นะครับที่ทางฝั่งลาวเรียกว่าพญานาคราช นะครับนั่นก็คือจะต้องให้ขึ้นที่แม่น้ำโขงนะครับริมแม่น้ำโขงที่เป็นชายหาดนะครับเขาจะดำรงชีพอยู่นะครับอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่คือทรายที่เขาใช้ก่อสร้างนะครับ สามารถปลูกนะครับต้นชนิดนี้นะครับได้เจริญงอกงามดีนะครับ ต่างจากพืชทั่วไปนะครับที่แม้แต่ในดินทรายก็ไม่มีหญ้าเกิด นะครับ แต่พืชชนิดนี้สามารถดำรงอยู่ได้ในดินทรายนะครับ เป็นเรื่องแปลกมากนอกจากกระบองเพชรแล้วไม่มีพืชชนิดใดที่จะทนดินทรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น สุดยอดว่านมงคลหรือต้นไม้มงคลที่ขึ้นชื่อว่าทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ของแท้จะต้องปลูกในดินทรายแม่น้ำโขงได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ของแท้หรือเป็นอันอื่นนะครับ ปลูกในดินทรายล้วนๆตายแน่นอนนะครับนี่ก็คือ เรื่องราวความเป็นมาของไม้แย่ๆนะครับ คนนะครับที่ถูกหวยบ่อยๆเขามักจะเลี้ยงนะครับเขามักจะเลี้ยงด้วยวิชาอาคมเลี้ยงด้วยคาถาเวทมนต์นะครับ จะต้องมีวันปลูกวันอะไรนะครับ ตรงตามตำรานะครับ คนที่เป็น ชอบเสี่ยงโชคนะครับเขาจะมาเสาะแสวงหาตัวเลขในลายใบ นะครับ เพราะใบของเขานั้นจะมีรูปลักษณ์คล้ายตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับว่านชนิดนี้มักจะ บังเกิดโชคลาภเงินทองให้คนที่ปลูกคนที่เลี้ยงนะครับ เหมาะสำหรับคนทำมาหากินนะครับทำมาค้าขายธุรกิจโรงแรมนะครับ คนที่ทำโฮมสเตย์คนที่ทำอ่างอบนวดนะครับ คนที่ทำสปาร้านสปาต่างๆควรมีปลูกไว้นะครับแม้กระทั่งห้องพักรีสอร์ทโรงแรมดังๆในย่านเชียงใหม่ผมก็ไปเจอมาแล้วนะครับเป็นโรงแรม 5 ดาวชั้นดีนะครับ เป็นออกสไตล์ล้านนานะครับ ผมไปเจอผมก็ยังงงอยู่นะครับ ไม่ได้ตั้งใจหรือนัดหมายไปพักที่นั่นนะครับ แต่ไปเจอนะครับ เห็นอยู่ประมาณ 2-3 ที่ในเชียงใหม่นะครับ แต่ละที่เป็นตึกใหญ่นะครับนะฮะมูลค่าหลายร้อยล้านเลยนะครับ เจ้าของตึกของเขานะครับ ก็ยังปลูกว่านชนิดนี้นะครับ ตามความเชื่อแล้วนะครับ ใครไว้ครอบครองก็จะมีแต่บุญวาสนาดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของไม้แย่ๆหรือว่านเทวบุตรนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าเห็นก็เอามาปลูกซะนะครับ วิธีการปลูกการเลี้ยงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมใครอยากได้นะครับฤกษ์ยามในการปลูกคาถาปลูกอะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ เป็นการส่วนตัวเลยนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ